การย้ายถิ่นของแรงงานกัมพูชา ดาบสองคมแห่งการพัฒนา ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกท่านเข้าสู่ episode นี้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงประเด็นความขัดแย้งที่สำคัญระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แรงงานกัมพูชาจำนวนมหาศาลต้องเดินทางกลับประเทศ หลังจากที่รัฐบาลกัมพูชามีการเคลื่อนไหว เราจะมาดูรายละเอียดของเรื่องนี้ทั้งหมด โดยเฉพาะผลกระทบ ซึ่งถือเป็นดาบสองคมแห่งการพัฒนาในรายงานฉบับนี้ บทสรุปสำหรับผู้บริหาร ปรากฏการณ์การย้ายถิ่นฐานของแรงงานกัมพูชาเป็นความขัดแย้งที่ลึกซึ้ง มันเป็นทั้งเส้นเลือดทางเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับครัวเรือนนับล้าน และเป็นแหล่งของความไม่มั่นคงอย่างลึกซึ้ง ที่เปิดเผยให้เห็นถึงความเสี่ยงเชิงระบบต่อบุคคลและประเทศชาติ รายงานฉบับนี้จะสำรวจความเป็นคู่นี้ โดยวิเคราะห์พลวัตทางเศรษฐกิจและสังคมที่ซับซ้อน ซึ่งกำหนดทิศทางการไหลออกของแรงงานกัมพูชา ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนการย้ายถิ่นฐานนี้ มีรากฐานที่มั่นคงมาจากการบรรจบการของความยากจนในชนบทที่ยังคงมีอยู่ และแรงดึงดูดของค่าแรงที่สูงกว่าอย่างมากในประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะที่เงินโอนกลับประเทศได้พิสูจน์เป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงได้จริง โดยช่วยลดหนี้สินของครัวเรือน และสนับสนุนการลงทุนในทุนมนุษย์ที่จำเป็น แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างการพึ่งพาเชิงโครงสร้างที่ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศล่าช้า
ต้นทุนที่เงียบงันในระยะยาวของการย้ายถิ่นฐานนี้มีมากมายมหาศาล การจากไปของแรงงานที่มีทักษะและกึ่งทักษะ ถือเป็นภาวะสมองไหลด้านแรงงาน หรือ brain drain ที่ท้าทายการพัฒนาทุนมนุษย์ ในขณะที่การพลัดพรากจากครอบครัว และการแสวงหาประโยชน์จากแรงงานข้ามชาติ ในช่องทางแรงงานที่ไม่เป็นทางการ ได้สร้างความตึงเครียดต่อโครงสร้างทางสังคมของประเทศ อย่างไรก็ตาม การอพยพครั้งใหญ่ของแรงงานนับแสนคนออกจากประเทศไทยเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการปะทะกันด้วยอาวุธตามแนวชายแดน และการเลือกปฏิบัติที่เพิ่มขึ้น ได้ส่องให้เห็นถึงความเปราะบางเชิงระบบนี้อย่างเต็มที่ แม้วิกฤตนี้จะสร้างความเสียหายในระยะสั้น แต่ก็ได้บังคับให้เกิดการตระหนักรู้อย่างสำคัญ มันนำเสนอโอกาสในรอบทศวรรษที่ไม่เหมือนใครสำหรับกัมพูชา ที่จะเปลี่ยนจากรูปแบบที่เปราะบางและพึ่งพาเงินโอน ไปสู่อนาคตทางเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่น และพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น สิ่งนี้สามารถทำได้ผ่านการกลับคืนสู่สังคมของแรงงานที่เดินทางกลับมาอย่างมีประสิทธิภาพ และการดำเนินการปฏิรูปโครงสร้างที่ล่าช้ามานานในภาคส่วนสำคัญ เช่น เกษตรกรรมและการบริหารแรงงาน
บทนำ คลื่นมนุษย์ ในทางเศรษฐกิจที่สลับซับซ้อนของแรงงานข้ามชาติกัมพูชา มีผลกระทบที่กว้างขวาง โดยเปิดเผยให้เห็นถึงผลกระทบที่ลึกซึ้ง ซึ่งขยายออกไปนอกเหนือจากพรมแดนของประเทศ เมื่อกลางปี สองพันยี่สิบห้า ภาพสะท้อนอันน่าทึ่งของพลวัตที่ซับซ้อนนี้ ได้เผยให้เห็นเมื่อการปะทะกันด้วยอาวุธ และการเลิกปฏิบัติที่เพิ่มขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้กระตุ้นให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ บังคับให้แรงงานกัมพูชานับแสนคนต้องหลั่งไหลกลับบ้าน เหตุการณ์ที่มีเดิมพันเพียงครั้งเดียวนี้ ได้นำเสนอวิทยานิพนธ์หลักของการวิเคราะห์นี้อย่างชัดเจน การย้ายถิ่นฐานของแรงงานกัมพูชาเป็นพลังที่ขัดแย้งกัน มันเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความยากจนสำหรับผู้คนนับล้านที่แสวงหาโอกาสและชีวิตที่ดีกว่า อย่างไรก็ตาม ทางเลือกนี้เองที่สร้างการพึ่งพาเชิงโครงสร้าง ที่ในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสำหรับครัวเรือน และยังมีความผันผวนอย่างลึกซึ้งสำหรับประเทศชาติโดยรวม รายงานฉบับนี้จะเจาะลึกถึงความเป็นคู่นี้ในรายละเอียดอย่างละเอียด โดยตรวจสอบปัจจัยผลักดันและดึงดูดที่ขับเคลื่อนการย้ายถิ่นฐาน ดาบสองคมของเงินโอน ต้นทุนทางสังคมและทุนมนุษย์ที่เงียบงัน ลักษณะที่ไม่สมมาตรของการพึ่งพาทางเศรษฐกิจในภูมิภาค และเส้นทางสู่อนาคตที่ยั่งยืนและยืดหยุ่นมากขึ้น
เกิดอะไรขึ้น วิกฤตการณ์ชายแดนปี สองพันยี่สิบห้า กรณีศึกษาเกี่ยวกับความเปราะบางเชิงระบบ การอพยพครั้งใหญ่ของแรงงานข้ามชาติกัมพูชาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ทำหน้าที่เป็นตัวอย่างความเปราะบางเชิงระบบนี้ในแบบเรียลไทม์และมีความเสี่ยงสูง วิกฤตการณ์นี้มีสาเหตุมาจากการรวมกันของการปะทะกันด้วยอาวุธตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของการเลือกปฏิบัติ และความรุนแรงจากกลุ่มหัวรุนแรงชาวไทย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์เดียว แต่เป็นจุดแตกหักของการแสวงหาประโยชน์ การละเมิด และการละเลยอย่างเป็นระบบที่สะสมมานานหลายทศวรรษ ซึ่งกำหนดลักษณะการปฏิบัติของแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยมานาน รายงานจากองค์กรระหว่างประเทศ และองค์กรสิทธิมนุษยชน ได้บันทึกประวัติการบังคับใช้แรงงาน การยักยอกค่าจ้าง และการเรียกค่าไถ่จากตำรวจในอุตสาหกรรมของไทยอย่างต่อเนื่อง โดยที่แรงงานข้ามชาติมักถูกปฏิเสธสิทธิ และการคุ้มครองที่พึงได้รับ ขนาดของการกลับมาครั้งใหญ่นั้น มหาศาล โดยมีประมาณการตั้งแต่ เจ็ด แสนแปดหมื่น ถึงกว่า เก้าแสน คน ที่เดินทางออกจากประเทศไทยในเวลาไม่กี่สัปดาห์ การจากไปอย่างกระทันหันนี้มีผลกระทบที่เจ็บปวดในทันที โดยตัดกระแสรายได้ที่สำคัญสำหรับครอบครัวที่ได้เติบโตขึ้น กับการพึ่งพามัน เพื่อจัดการหนี้สิน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงจะทำให้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ทางการเงินที่เลวร้าย
ทำไมต้องย้ายถิ่น การไหลออกของแรงงานกัมพูชาไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นการตอบสนองที่มีรากฐานลึกต่อชุดของเงื่อนไขทางเศรษฐกิจและสังคมที่เฉพาะเจาะจง ทั้งในและต่างประเทศ เงื่อนไขเหล่านี้ทำให้การออกจากประเทศเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับการเอาชีวิตรอด และความก้าวหน้ามานานแล้ว แม้จะมีความเสี่ยงโดยธรรมชาติที่แฝงอยู่ก็ตาม ปัจจัยผลักดันที่คงอยู่จากภายใน ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนการย้ายถิ่นฐานออกนอกประเทศ คือความยากจนในชนบทที่ยังคงมีอยู่ ซึ่งยังคงสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแร้นแค้นที่แพร่หลายนี้ถูกทำให้แย่ลงด้วยวิกฤตที่ยาวนานในภาคเกษตรกรรม ซึ่งจ้างงานประชากรส่วนใหญ่ในงานนอกระบบ และมักจะถูกรบกวนด้วยนโยบายของรัฐบาลที่ไม่มีประสิทธิภาพ ความเปราะบางในอดีตของภาคเกษตรกรรม ซึ่งย้อนไปถึงความวุ่นวายที่ทำลายล้างของระบอบเขมรแดง ได้ทำให้ภาคส่วนนี้มีความเสี่ยงสูงต่อความท้าทายที่ทันสมัย ความถี่ที่เพิ่มขึ้นของเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เช่น น้ำท่วมและภัยแล้ง ได้ทำลายล้างชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติให้ย่ำแย่ลงไปอีก ในหลายกรณี ครอบครัวถูกผลักดันเข้าสู่หนี้สินที่ท่วมท้น และถูกบังคับให้ต้องพึ่งพาการย้ายถิ่นฐานเป็นทางเลือกสุดท้าย เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด นอกเหนือจากภาคเกษตรกรรมแล้ว ตลาดแรงงานภายในประเทศยังเสนอทางเลือกที่จำกัด ค่าแรงที่ซบเซาและการขาดแคลนของโอกาสที่เป็นทางการ ได้ขับเคลื่อนความปรารถนาอย่างลึกซึ้งในการแสวงหาโอกาสที่ดีกว่าในต่างประเทศ
แรงดึงดูดของค่าแรงที่สูงกว่า แรงดึงดูดอันทรงพลังของค่าแรงที่สูงกว่าในประเทศเพื่อนบ้านทำหน้าที่เป็นปัจจัยดึงดูดหลักสำหรับแรงงานข้ามชาติในอนาคต ส่วนต่างของค่าแรงนั้นมีนัยสำคัญ และเป็นแรงจูงใจที่น่าสนใจสำหรับบุคคลที่จะเดินทางออกจากประเทศ ตัวอย่างเช่น ค่าแรงขั้นต่ำรายเดือนในภาคอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มของกัมพูชา คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ของไทยสูงกว่าอย่างมากที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับผู้ที่มีทักษะมากกว่า หรือผู้ที่มีความอดทนต่อความเสี่ยงสูงกว่า โอกาสก็ยิ่งน่าดึงดูดมากขึ้นไปอีก กระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพประมาณการว่า ชาวกัมพูชาที่ทำงานในเกาหลีใต้ สามารถทำรายได้ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ขึ้นอยู่กับภาคส่วน ความแตกต่างอย่างชัดเจนในศักยภาพในการหารายได้นี้ทำให้ความเสี่ยงของการย้ายถิ่นฐานดูคุ้มค่าสำหรับหลายคน แม้จะมีการทำความตกลงที่เป็นทางการระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล แต่การย้ายถิ่นฐานส่วนใหญ่ยังคงเกิดขึ้นผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเส้นทางที่เป็นทางการมักจะมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป ใช้เวลานานและซับซ้อนทำให้แรงงานข้ามชาติต้องพึ่งพาโบรกเกอร์ที่ไม่เป็นทางการ และเครือข่ายทางสังคม เพื่อนำทางในการเดินทาง การพึ่งพาช่องทางที่ไม่เป็นทางการ และไม่ได้รับการควบคุมเหล่านี้ เป็นความเปราะบางหลักที่ เมื่อรวมกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์แล้ว สามารถลุกลามไปสู่วิกฤตได้อย่างรวดเร็ว
ปัจจัยขับเคลื่อนหลักของการย้ายถิ่นฐานของแรงงานกัมพูชา การสังเคราะห์ปัจจัยผลักดันและดึงดูด ปัจจัยผลักดันจากกัมพูชา หนึ่ง ความยากจนในชนบทที่คงอยู่ อัตราความยากจนในชนบทสูงถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยประชากรส่วนใหญ่ทำงานในเศรษฐกิจนอกระบบ สอง ความทุกข์ยากทางการเกษตร นโยบายของรัฐบาลที่ไม่มีประสิทธิภาพ และเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เพิ่มขึ้น น้ำท่วม ภัยแล้ง ผลักดันให้ครอบครัวที่เปราะบาง เข้าสู่หนี้สิน และบังคับให้ต้องย้ายถิ่นฐานเป็นทางเลือกสุดท้าย สาม ค่าแรงภายในประเทศที่จำกัด ค่าแรงขั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ซึ่งไม่เพียงพอที่จะเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนสำหรับการทำงานในต่างประเทศ
ปัจจัยดึงดูดจากประเทศปลายทาง ส่วนต่างของค่าแรงที่มีนัยสำคัญ ประเทศไทยเสนอค่าแรงขั้นต่ำที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ในขณะที่เกาหลีใต้เสนอค่าแรงที่น่าดึงดูดมากกว่ามากที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ช่องว่างในตลาดแรงงาน ประเทศเจ้าบ้าน เช่นไทยและเกาหลีใต้ พึ่งพาแรงงานข้ามชาติเพื่อเติมเต็มการขาดแคลนที่สำคัญในภาคส่วนต่างๆ เช่นเกษตรกรรม การก่อสร้าง และการผลิต ปัจจัยที่เอื้ออำนวย การเข้าถึงช่องทางที่ไม่เป็นทางการ การย้ายถิ่นฐานส่วนใหญ่เกิดขึ้นผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการ เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่สูง ระยะเวลารอคอยที่ยาวนาน และความซับซ้อนของเส้นทางตามกฎหมาย เครือข่ายทางสังคม แรงงานข้ามชาติพึ่งพาครอบครัว และเครือข่ายทางสังคมอย่างมาก เพื่อนำทางในการเดินทาง และหางานในต่างประเทศ ซึ่งทำให้การพึ่งพาระบบที่ไม่เป็นทางการฝังรากลึกมากขึ้น
ใครเป็นคนสั่งและผลกระทบต่อใคร การตอบสนองของรัฐบาลไทยและกัมพูชา หลังจากการปะทะกันตามแนวชายแดน และความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นทำให้แรงงานกัมพูชาจำนวนมหาศาล เดินทางกลับบ้าน รัฐบาลของทั้งสองประเทศได้ดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อวิกฤตที่เกิดขึ้น รัฐบาลกัมพูชา โดยกระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพ ได้ออกแถลงการปฏิเสธข่าวลือ และเรียกร้องให้แรงงานที่เผชิญกับการเลือกปฏิบัติ และความรุนแรงในประเทศไทยกลับบ้าน ในเวลาเดียวกัน รัฐบาลกัมพูชาได้เริ่มดำเนินการเชิงรุก เพื่อรองรับผู้เดินทางกลับมา โดยเสนอตำแหน่งงานกว่า สองแสน ตำแหน่ง ผ่านงานนัดพบแรงงานและสายด่วน ในส่วนของประเทศไทย รัฐบาลได้ขยายใบอนุญาตทำงานชั่วคราวเป็นระยะเวลา หก เดือนสำหรับแรงงานกัมพูชาที่เหลืออยู่ในประเทศ มาตรการนี้ถูกนำมาใช้เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงในภาคส่วนที่สำคัญ เช่น เกษตรกรรม การก่อสร้าง และการผลิต ซึ่งพึ่งพาแรงงานกัมพูชาอย่างหนัก ผลกระทบต่อแรงงานและเศรษฐกิจ การเดินทางกลับมาอย่างกระทันหันของแรงงานนับแสนคน ได้ตัดกระแสรายได้ที่สำคัญสำหรับครอบครัวของพวกเขาในกัมพูชา เงินโอนจำนวนมหาศาล ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองจุดเก้าห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้กลายเป็นแหล่งเงินทุนจากภายนอกที่สำคัญที่สุด การขาดเงินทุนนี้อาจทำให้ครอบครัวไม่สามารถชำระหนี้ได้ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตทางการเงิน
นอกเหนือจากผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้ว ยังมีต้นทุนทางสังคมที่เงียบงันอีกด้วย การพลัดพรากจากครอบครัว และการที่แรงงานจำนวนมากทำงานในช่องทางที่ไม่เป็นทางการทำให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของการแสวงหาประโยชน์ รายงานชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของการค้ามนุษย์ การบังคับแต่งงาน และการล่วงละเมิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิง นอกจากนี้การไหลออกของแรงงานที่มีทักษะและกึ่งทักษะ ยังส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทุนมนุษย์ของกัมพูชาในระยะยาวด้วย
ที่ไหน การย้ายถิ่นฐานของแรงงานกัมพูชาเกิดขึ้นภายในและระหว่างประเทศ โดยมีการไหลของแรงงานจำนวนมหาศาลจากพื้นที่ชนบทในประเทศ ไปยังเมืองใหญ่ เช่นพนมเปญในระดับสากล ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางหลักสำหรับแรงงานกัมพูชา ตามมาด้วยประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และมาเลเซีย วิกฤตการณ์ล่าสุด เน้นไปที่การเคลื่อนย้ายของแรงงานข้ามพรมแดนบริเวณจุดผ่านแดนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดน เช่นพระตะบองและบันเตียเมียนเจย
เมื่อไหร่ การไหลออกของแรงงานกัมพูชาเป็นปรากฏการณ์ที่มีมานานหลายทศวรรษ โดยเริ่มจากการย้ายถิ่นฐานขนาดเล็กในช่วงหลังยุคเขมรแดง และทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป อย่างไรก็ตาม วิกฤตครั้งล่าสุดที่กระตุ้นให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้นในกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยการปะทะกันด้วยอาวุธตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้เริ่มต้นขึ้นในเดือนกรกฎาคม ตามมาด้วยการหลั่งไหลของแรงงานข้ามชาติกว่า เก้าแสน คน กลับสู่ประเทศภายในไม่กี่สัปดาห์ และจะรับมืออย่างไร วิกฤตการณ์การเดินทางกลับมาของแรงงานข้ามชาติกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะเป็นความท้าทาย แต่ก็มอบโอกาสที่ไม่เหมือนใครสำหรับประเทศในการแก้ไขปัญหาที่ฝังรากลึก ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงให้กับการย้ายถิ่นฐานออกนอกประเทศ และเพื่อสร้างอนาคตทางเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่นมากขึ้น การกลับคืนสู่สังคมในฐานะวาระแห่งชาติ รัฐบาลกัมพูชาได้ตอบสนองต่อวิกฤตโดยมาตรการเร่งด่วน กระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพ ได้เปิดตัวชุดงานนัดพบแรงงาน และแคมเปญระดับชาติ เพื่อส่งเสริมโอกาสในการจ้างงาน โดยโฆษณาตำแหน่งงานเกือบ สองแสน ตำแหน่ง และจัดตั้งสายด่วน หนึ่งสองเก้าเจ็ด เพื่อช่วยให้ผู้เดินทางกลับมาลงทะเบียนเพื่อหางาน แม้ว่าความคิดริเริ่มเหล่านี้จะเป็นขั้นตอนแรกที่จำเป็น แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังคงพิสูจน์ได้ว่าไม่สม่ำเสมอ และขาดแคลนในระดับที่จำเป็น ในการจัดการกับการหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมหาศาลเช่นนี้ ความไม่สอดคล้องระหว่างนโยบายกับผลกระทบในพื้นที่นี้ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่สำคัญ หากไม่มียุทธศาสตร์การกลับคืนสู่สังคมระดับชาติที่ครอบคลุม ประเทศจะต้องเผชิญกับแนวโน้มของการว่างงานแฝงในวงกว้าง ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นต่อบริการสาธารณะ และความไม่มั่นคงทางสังคมที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากผู้เดินทางกลับมาจำนวนมาก ถูกบังคับให้รับงานที่มีรายได้ต่ำหรือไม่เป็นทางการอยู่แล้ว
การเสริมสร้างศักยภาพของผู้เดินทางกลับในฐานะสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อให้กัมพูชาเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสในระยะยาวได้ จะต้องหยุดมองแรงงานที่เดินทางกลับมาว่าเป็นภาระ และเริ่มมองพวกเขาเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ บุคคลเหล่านี้ไม่ได้นำแค่เงินโอนกลับมาเท่านั้น แต่ยังนำทักษะ ระเบียบวินัยในการทำงาน และความรู้ทางเทคนิคที่ได้มาจากการทำงานในต่างประเทศกลับมาด้วย เพื่อใช้ประโยชน์จากทุนมนุษย์นี้ ยุทธศาสตร์การกลับคืนสู่สังคมระดับชาติ จะต้องได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณและนโยบายที่สำคัญ ซึ่งควรรวมถึงการขยายโครงการฝึกอบรมวิชาชีพ ที่ปรับให้เข้ากับความต้องการของอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนาของกัมพูชา เช่นการผลิตและการแปรรูปทางการเกษตร รวมถึงการจัดหาสินเชื่อรายย่อย และโครงการเงินช่วยเหลือ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้ผู้เดินทางกลับมาสามารถเริ่มต้นธุรกิจของตนเองได้ แนวทางนี้สามารถช่วยให้ประเทศเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมการผลิตที่มีค่าแรงต่ำไปสู่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่มีทักษะ และสามารถแข่งขันได้มากขึ้น บทบาทของนโยบายและการกำกับดูแล อนาคตที่ยั่งยืนต้องการการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานในการกำกับดูแล จากการจัดการวิกฤตเชิงรับ ไปสู่การพัฒนานโยบายเชิงรุกและระยะยาว ซึ่งหมายถึงการเสริมสร้างกรอบกฎหมายที่ควบคุมการย้ายถิ่นฐาน รัฐบาลได้ดำเนินการในทิศทางนี้แล้ว เช่นการพัฒนากฎหมายการย้ายถิ่นแรงงานแห่งชาติ และทำงานเพื่อยกเลิกการห้ามการย้ายถิ่นในภาคการประมง ผ่านข้อตกลงทวิภาคีใหม่กับประเทศไทย การส่งเสริมแนวทางการสรรหาแรงงานอย่างมีจริยธรรม ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพื่อลดการแสวงหาประโยชน์ และรัฐบาลได้พัฒนารหัสจริยธรรมสำหรับหน่วยงานจัดหางาน โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศ สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจเป็นการที่กัมพูชาต้องแก้ไขสาเหตุรากเหง้าของการย้ายถิ่นฐาน องค์ประกอบที่สำคัญของเรื่องนี้คือ นโยบายการเกษตรที่ได้รับการปฏิรูป ซึ่งให้การสนับสนุนโดยตรงแก่เกษตรกร โดยการใช้ระบบเงินอุดหนุนโดยตรง และการรับประกันราคาขั้นต่ำโดยรัฐสำหรับพืชผล คล้ายกับแบบจำลองที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยและเวียดนาม รัฐบาลสามารถสร้างเสถียรภาพรายได้ของเกษตรกร ลดความยากจนในชนบท และบรรเทาความทุกข์ยากที่บังคับให้หลายคนต้องเดินทางออกจากประเทศในตอนแรก บทสรุป เส้นทางข้างหน้าประสบการณ์ของกัมพูชากับการย้ายถิ่นฐานของแรงงาน เป็นกรณีศึกษาที่ทรงพลังของปรากฏการณ์ระดับโลกที่ซับซ้อน มันแสดงให้เห็นว่าทางเลือกทางเศรษฐกิจที่สมเหตุสมผลสำหรับบุคคลสามารถสร้างความเปราะบางเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้งสำหรับประเทศได้อย่างไร เงินโอนได้ทำหน้าที่เป็นเครื่องจักรที่ทรงพลัง แม้ว่าจะเปราะบาง ในการลดความยากจน และเป็นตะข่ายรองรับทางสังคมโดยพฤตินัย โดยเป็นเกราะป้องกันความยากลำบากทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามการพึ่งพานี้ได้สร้างความเสี่ยงทางศีลธรรมทำให้รัฐบาลสามารถชะลอการปฏิรูปภายในประเทศที่มีความหมายได้ การอพยพครั้งใหญ่ของแรงงานจากประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ทำให้ความเปราะบางของแบบจำลองนี้ชัดเจนอย่างเจ็บปวด โดยบังคับให้ต้องตระหนักถึงต้นทุนด้านมนุษย์และเศรษฐกิจที่แฝงอยู่ เส้นทางข้างหน้าสำหรับกัมพูชาไม่ใช่การเลือกระหว่างการย้ายถิ่นฐานกับการไม่ย้ายถิ่นฐาน แต่เป็นการมุ่งมั่นที่จะทำให้แน่ใจว่าเมื่อการย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้น มันจะปลอดภัย เป็นระเบียบ และให้ประโยชน์สูงสุดแก่ทุกฝ่าย วิกฤตในปัจจุบัน แม้ว่าจะมีความท้าทาย แต่ก็นำเสนอโอกาสที่ไม่เหมือนใคร ที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของกัมพูชาโดยพื้นฐาน เพื่อใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ รัฐบาลจะต้องก้าวข้ามมาตรการเชิงรับ และดำเนินการตามยุทธศาสตร์ระดับชาติที่ครอบคลุมซึ่งปฏิบัติต่อแรงงานที่เดินทางกลับมาเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ ด้วยการลงทุนในการสร้างงานภายในประเทศ การให้การสนับสนุนการกลับคืนสู่สังคมที่แข็งแรง และการปฏิรูปภาคส่วนสำคัญเช่นเกษตรกรรม กัมพูชาสามารถสร้างชาติที่ยืดหยุ่น พึ่งพาตนเอง และมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นได้ หากปราศจากการปฏิรูปโครงสร้างที่กล้าหาญและยั่งยืนเหล่านี้ ผลกำไรทางเศรษฐกิจจากการย้ายถิ่นฐาน ไม่ว่าจะสำคัญเพียงใด ก็จะถูกบดบังด้วยต้นทุนด้านมนุษย์และความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์เสมอ ข้อเสนอแนะสำหรับการรับมือ เพื่อจัดการกับความท้าทายที่สำคัญนี้ รายงานฉบับนี้เสนอแนะแนวทางที่สำคัญดังต่อไปนี้ ยุทธศาสตร์การกลับคืนสู่สังคมระดับชาติ รัฐบาลควรพัฒนาและนำยุทธศาสตร์การกลับคืนสู่สังคมระดับชาติที่ครอบคลุม และได้รับงบประมาณสนับสนุนอย่างมีนัยสำคัญมาใช้ เพื่อป้องกันปัญหาการว่างงานแฝง และความไม่มั่นคงทางสังคม ควรมีการขยายโครงการฝึกอบรมวิชาชีพที่ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมในประเทศ เช่นการผลิตและการแปรรูปทางการเกษตร เพื่อให้แรงงานที่กลับมาสามารถใช้ทักษะที่ได้มาจากต่างประเทศ มาตรการทางการเงินและการสนับสนุน ควรจัดตั้งโครงการสินเชื่อรายย่อยและเงินช่วยเหลือ เพื่อให้แรงงานที่เดินทางกลับมาสามารถเริ่มต้นธุรกิจของตนเองได้
นอกจากนี้การให้การสนับสนุนทางการเงินในระยะสั้น เช่นการโอนเงินสด และการจ้างงานในโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน Cash for Work จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในทันที ควรมีการจัดอบรมด้านความรู้ทางการเงินให้กับแรงงานข้ามชาติและครอบครัวของพวกเขา เพื่อให้สามารถนำเงินโอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
การปฏิรูปนโยบายการเกษตร จำเป็นต้องแก้ไขสาเหตุหลักของการย้ายถิ่นฐาน ด้วยการปฏิรูปนโยบายการเกษตร โดยการนำระบบการรับประกันราคาขั้นต่ำโดยรัฐมาใช้ และจัดตั้งหน่วยงานจัดซื้อข้าวเปลือกของรัฐ การให้เงินอุดหนุนโดยตรงแก่เกษตรกร จะช่วยสร้างเสถียรภาพรายได้ และลดการพึ่งพาการกู้ยืมและหนี้สิน ที่ผลักดันให้ต้องย้ายถิ่นฐาน การกำกับดูแลแรงงานที่มีประสิทธิภาพ รัฐบาลควรเสริมสร้างกรอบกฎหมายเพื่อการย้ายถิ่นฐานของแรงงาน เช่น การพัฒนากฎหมายการย้ายถิ่นแรงงานแห่งชาติ และเจรจาข้อตกลงทวิภาคีกับประเทศปลายทาง เพื่อปกป้องแรงงานให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ การส่งเสริมแนวทางปฏิบัติในการสรรหาแรงงานอย่างมีจริยธรรม จะช่วยลดความเสี่ยงของการแสวงหาประโยชน์
และต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล การวิจัยนี้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย ได้แก่ Kiri Post Associated Press International Labour Organization I L O International Organization for Migration I O M The Nation Thailand Fresh News Asia World Bank Journal of International Labor Law and Policy ASEAN Community Oxford University Press ResearchGate The Geopolitics War on One Scholar at H K B U United Nations Luren Corporation Policy Pulse World Vision International Columbia University Open Development Cambodia The Star Centrarium Asia Research Policy Cambodia Market Entry และ World Bank